ปิดฉากมานะครับพระเอกก็ได้นั่งท้อแท้มองหน้าต่างอยู่นะครับเสร็จแล้วก็ได้มีเสียงแมวดังขึ้นแหละครับจึงทำให้พระเอกนั้นได้ตื่นขึ้นมาพอพระเอกได้ตื่นขึ้นมานะครับก้นของแมวมันก็ได้ประทับลงที่ใบหน้าของพระเอกแหละครับจึงทำให้พระเอกนั้นได้พูดขึ้นมาแหละครับว่าชีวิตของฉันน่ะทำไมมันน่าสมเพชจังตื่นมาก็เจอก้นแมวเสร็จแล้วพระเอกที่ถือแมวอยู่นั้นก็ได้วางแมวลงละครับแล้วก็ได้หันตัวไปที่เตียงนอนของเขาละครับแล้วก็ได้พลิกผ้าห่มมานะแล้วก็ได้ไปเจอกับก้นของเด็กสาวละครับพระเอกเนี่ยก็น่าจะดีใจละครับที่ไม่ได้เจอแค่ก้นแมวหลังจากนั้นพระเอกเราเนี่ยก็ได้ตกใจละครับแล้วก็ได้ถอยห่างมาจากเตียงนะแล้วหลังจากนั้นที่พระเอกได้สติกลับคืนมาแล้วพระเอกก็ได้ไปดูที่เตียงละครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่ารุ่นพี่มิซากิอย่ามานอนห้องคนอื่นตามใจชอบสิรุ่นพี่มิซากิก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าอนาคตของฉันอยากเป็นเจ้าสาวน่ะแต่รู้สึกว่าพระเอกนั้นจะไม่ได้สนใจรุ่นพี่ละครับแล้วก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าถ้าจะละเมอก็ช่วยหลับไม่ใช่ตื่นแล้วละเมอหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินไปอย่างเซ็งๆละครับแต่รุ่นพี่มิซากิก็ได้เข้ามาหาพระเอกละครับแล้วก็ได้มีหยอกล้อพระเอกนะว่าจะไปกินข้าวอาบน้ำก่อนหรือทำกิจกรรมไอ้นั่นก่อนดีแต่พระเอกนั้นมันก็ได้เซ็งแหละครับจนรุ่นพี่มิสกิก็ได้ชวนพระเอกนั้นไปเล่นเกมถ้าพระเอกนั้นชนะเธอนั้นจะยอมถอดเสื้อผ้าให้ทีละชิ้นๆเลยแต่พระเอกนั้นก็ไม่ได้สนใจหรอกครับแล้วก็ได้วิ่งหนีออกไปจากห้องนะแต่หลังจากที่พระเอกนั้นออกจากห้องไปได้ไม่นานก็ได้ไปเจอกับอาจารย์บิ๊กบึ้มแหละครับอาจารย์ก็ได้เรียกพระเอกแหละครับว่าเดี๋ยวก่อนคันดะพระเอกก็ได้ถามอาจารย์ไปแหละครับว่าทำไมวันนี้ถึงใส่เสื้อเปิดหน้าอกสักขนาดนั้นล่ะอาจารย์ก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าก็วันนี้มันมีประชุมผู้ปกครองไงเราก็ต้องมีการเข้าสังคมกันหน่อยนะแล้วพระเอกก็ได้พูดแหละครับว่านี่อาจารย์คิดจะรวบเด็กนักเรียนใหม่ด้วยหรือไงแต่อาจารย์ก็ได้พูดแหละครับว่ามันก็ยังมีคุณพ่อที่โสดๆอยู่ด้วยไม่ใช่หรือไงแล้วอาจารย์ก็ได้ให้กล่องกล่องหนึ่งกับพระเอกมานะแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่พระเอกนะครับกล่องที่อาจารย์นั้นให้มาก็เป็นอุปกรณ์ที่พระเอกนั้นต้องเอามาซ่อมป้ายหน้าหอของเขานะครับซึ่งหอนี้ก็มีชื่อว่าซากุระโซนะครับเป็นหอพักสำหรับพวกเด็กมีปัญหาหรือว่าพวกตัวป่วนนั่นเองแล้วรุ่นพี่มิสกิก็ได้วิ่งมาเรียกพระเอกจากข้างบนล่ะครับแล้วก็ได้พูดว่าเดี๋ยวจะถอดให้ดูแบบตื่นตาตื่นใจเลยแล้วตัวเนื้อเรื่องก็ได้กล่าวถึงคามิกุสะมิสกินะครับเป็นหนึ่งในนักเรียนที่พักอาศัยอยู่ในซากุระโซอยู่ห้อง 201 เรียนอยู่ชั้นปี 3 เสร็จปุ๊บก็ได้มีชายใส่แว่นลงมาจากรถนะครับแล้วก็ได้บอกกับพระเอกแหละครับว่าฉันกลับมาแล้วซึ่งเขาก็มีชื่อว่ามิทากะจินนะครับเป็นหนึ่งในนักเรียนที่อยู่ในซากุระโซเหมือนกันอยู่ห้อง 103 เป็นรุ่นพี่ปี 3 เหมือนกันนะครับซึ่งนิสัยของเขาก็จะออกไปทางหนุ่มเพย์บอยนะครับพี่แกเนี่ยก็ได้จูบสาวบนรถโชว์ไปหนึ่งทีนะหลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้ออกมาละครับซึ่งอาจารย์เนี่ยก็มีชื่อว่าเซนโกคูจิฮิโร่เป็นคนที่คุมหอพักนี้เองส่วนพระเอกนั้นก็อยู่ห้อง 101 เรียนอยู่ชั้นปี 2 แต่ก็ได้มีอีกคนละครับที่อยู่ห้อง 102 แต่จะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันละครับก็เพราะว่าเป็นคนชอบหมกตัวซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าอาคาสะเรียวโนสุเกะนะครับเวลาเธอนั้นได้ติดต่อสื่อสารกับใครก็แค่จะส่งเมลไปเท่านั้นแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่โรงเรียนนะครับก็ได้มีเพื่อนพระเอกนะครับเดินเข้ามาถามพระเอกว่าคงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะที่ได้ย้ายไปอยู่ในซากุระโซหลังจากนั้นก็ได้มีเพื่อนผู้หญิงเข้ามาถามอีกครับว่าพระเอกนั้นจะตั้งใจอยู่ในซากุระโซไปอีกนานเท่าไหร่ ซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าอาโอยามะนานามินะครับแล้วนานามิก็ได้บอกพระเอกครับว่าไหนนายจะเลี้ยงฮิคาริให้ได้ไง แล้วภาพก็ได้ flashback ไปละครับในวันนั้นพระเอกเนี่ยได้เดินอยู่กับนานามินะครับแล้วก็ได้ไปเจอลูกแมวตัวหนึ่งเข้า ซึ่งด้วยความสงสารของพระเอกนั้นก็ได้จะเก็บแมวตัวนั้นไปเลี้ยงนะแต่หอพักของพระเอกในตอนนั้นนั้นไม่ให้เลี้ยงสัตว์ล่ะครับด้วยความที่พระเอกนั้นอยากจะช่วย ก็ได้เข้าไปคุยกับผอนะผอก็ได้บอกครับว่าจะยอมทิ้งแมวตัวนั้นเพื่อที่จะอยู่หอพักหลักต่อ หรือจะย้ายไปอยู่ซากุระโซเพื่อที่จะได้เลี้ยงแมวพระเอกก็ได้ตอบกลับไปเลยครับว่าตัวพระเอกนั้นจะย้ายไปอยู่ซากุระโซแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาปัจจุบันนะครับนานามิก็ได้เอ่ยปากชมพระเอกไปนะครับว่าเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆนะหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปพบกับอาจารย์โนตมล่ะครับอาจารย์ก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าเดี๋ยวจะมีญาติของอาจารย์นั้นมาอยู่ในซากุระโซด้วยฝากพระเอกนั้นดูแลด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าชินะมาชิโร่นะครับอาจารย์ก็ได้ให้รูปของพระเอกมาละครับแล้วก็ได้ให้พระเอกนั้นไปรับเธอในตอนเย็นด้วย แล้วภาพก็ได้ตัดไปในตอนเย็นนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้มานั่งรอมาชิโร่นะครับซึ่งพระเอกเราเนี่ยที่กำลังนั่งรออยู่ก็ได้กินขนมไปด้วยนะแต่ระหว่างกินก็ได้มีใบซากุระนั้นหล่นมาตรงขนมของพระเอกนะครับซึ่งจึงทำให้พระเอกนั้นต้องหันไปมองที่ต้นซากุระนะแล้วตอนที่หันไปมองต้นซากุระนั้นก็ได้เห็นเด็กสาวนั่งอยู่ต้นซากุระล่ะครับพระเอกเนี่ยก็ได้คุ้นหน้าเธอนะแล้วก็ได้หยิบรูปขึ้นมาดูนะเสร็จแล้วพระเอกก็ได้เดินเข้าไปหาเธอ แล้วเธอก็ได้ถามพระเอกล่ะครับว่าพระเอกนั้นอยากเป็นสีอะไรงั้นหรอ พระเอกเราก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าไม่เคยคิดเลยแฮะ แต่ในตอนนี้คงอยากเป็นหลากสีมั้ง พระเอกเราก็ได้ถามเธอกลับไปแล้วครับว่าแล้วเธออยากเป็นสีอะไร มาชิโร่ก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน แต่เธอนั้นน่ะคงเป็นสีขาวละมั้ง พระเอกเราก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าเหมือนกับชื่อเลย จึงทำให้มาชิโร่นั้นงงนะครับว่ารู้ชื่อเธอได้อย่างไร พระเอกเนี่ยก็ได้แนะนำตัวมาชิโร่ไปแล้วครับว่าพระเอกนั้นชื่อคันดะโซราตะ อาจารย์ชิฮิโร่นั้นวานให้พระเอกนั้นมารับเธอไป แล้วพระเอกก็ได้บอกแล้วครับว่าจะให้รูปตอนเด็กมาทำไมฟ้า ตอนนี้โตขึ้นเป็นสาวแล้ว แต่พระเอกนั้นก็ได้คิดในใจแหละครับว่าแต่ทำไมแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นเธอ ก็มารักกันพบไงโซราตะคุง เสร็จแล้วมาชิโร่ก็ได้พูดกับโซราตะแหละครับว่าโซราตะเป็นชื่อที่ดีนะฉันน่ะชอบ หลังจากนั้นจึงทำให้พระเอกนั้นสะดุ้งไปทีนึงเลยนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ซากุระโซนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ได้มากินข้าวเย็นร่วมกันแหละครับ แล้วตอนที่กำลังกินอยู่นะครับรุ่นพี่มิทากะเนี่ยก็ได้กระซิบกับพระเอกแหละครับว่ารูปร่างสัดส่วนของมาชิโร่ถือว่าดีเลยนะ แต่นมๆในตอนนี้ที่มองอยู่อาจจะดูเล็กไปหน่อย แต่ถ้าได้เห็นตอนถอดเนี่ยอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ หลังจากที่ทุกคนนั้นได้กินเสร็จแล้วครับ ทุกคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันที่จะไปนอนแล้วครับพระเอกก่อนที่จะนอนนะครับก็ได้คิดนะครับว่าตั้งแต่ย้ายมาซากุระโซนั้นพระเอกนะได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเลย หลังจากนี้อาจจะไม่เบื่ออีกแล้วก็เป็นได้ แล้วภาพก็ได้ตัดมาตอนเช้านะครับ อาจารย์ก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอกแล้วครับว่า ให้พระเอกนั้นไปช่วยดูแลมาชิโร่ให้หน่อยได้ไหมพระเอกเราเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่ามันก็ได้อยู่แหละแค่พาไปโรงเรียนไม่กี่ครั้งเธอก็น่าจะจำทางได้แล้วแหละ แต่อาจารย์ก็ได้เข้ามาหาที่พระเอกแล้วครับแล้วก็ได้ทำหน้าตาจริงจังนะแล้วก็ได้พูดแหละครับว่างั้นก็พาเธอไปให้ได้สิหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ไปที่ห้องของมาชิโร่นะครับพระเอกก็ได้เคาะประตูเรียกมาชิโร่นะครับแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาพระเอกก็เลยเปิดประตูเข้าไปนะครับแล้วก็ได้งงนะครับว่าทำไมห้องมันถึงเล็กขนาดนี้ พระเอกก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็เป็นการ์ตูนที่มาชิโร่นั้นวาดพระเอกนั้นก็ได้อ่านจนจะจบนะครับแล้วพระเอกก็ได้คิดอะไรนะครับว่าเรื่องนี้มันขาดอะไรไปบ้างแต่ไม่ทันไรเนี่ยก็ได้มีอะไรขยับตรงขาพระเอกนะครับจึงทำให้พระเอกนั้นไปเปิดดูนะซึ่งก็เป็นมาชิโร่นั้นกำลังนอนอยู่หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ปลุกมาชิโร่ขึ้นมาละครับเสร็จแล้วมาชิโร่ก็ได้ลุกขึ้นมาละครับโดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยพระเอกเราเนี่ยก็ได้มองครับทั้งมองข้างบนแล้วก็ได้มองข้างล่างพระเอกถึงได้รู้นะครับว่ามาชิโร่นั้นไม่ได้ใส่อะไรเลยพระเอกเนี่ยก็ได้ตกใจลั่นห้องเลยนะครับแล้วก็ได้ถามกับมาชิโร่ไปละครับว่าทำไมถึงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยมาชิโร่ก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าเธอนั้นอาบน้ำก็เลยต้องถอดออกหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ยื่นเสื้อผ้าให้มาชิโร่ใส่นะครับเสร็จแล้วมาชิโร่ก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าเธอนั้นใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่มาชิโร่นั้นทำก็คือหยิบแค่เสื้อไปใส่นั่นแหละครับโดยที่ไม่ได้ใส่ชั้นในหรือติดกระดุมอะไรเลยนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้ถามนะครับว่าทำไมไม่ใส่ชั้นในล่ะมาชิโร่ก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าเธอนั้นไม่รู้จะใส่ตัวไหนดีก็เลยบอกพระเอกนะครับว่าช่วยเลือกให้ทีได้ไหมพระเอกเราเนี่ยก็บอกว่ามันใช่เรื่องไหมเนี่ยเสร็จแล้วมาชิโร่ก็ได้เดินไปนะครับแล้วก็ได้บอกครับว่างั้นก็ช่างมันเถอะพระเอกจึงจำเป็นต้องเลือกให้กับมาชิโร่นะครับก็เลยโยนกนสีเขียวให้ไปให้เธอมาชิโร่ก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่ากกนตัวนี้ไม่น่ารักเอาซะเลยแล้วมาชิโร่ก็ได้ใส่นะครับพระเอกเราเนี่ยก็ได้ดูเวลาครับโรงเรียนพระเอกนั้นจะเริ่มเข้าเรียนกันแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้มองไปที่มาชิโร่นะครับแต่ผมเผ้าหรือหน้าตาของเธอนั้นยังไม่โอเคเลยพระเอกจึงพามาชิโร่ไปที่ห้องน้ำหลังจากมาชิโร่ได้ล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้ออกมาหาพระเอกนะครับแต่เสื้อของเธอนั้นดันเปียกจนได้เห็นนมของเธอเลยนะพระเอกเราเนี่ยมันก็ได้หน้าแดงนะครับเพราะว่าพระเอกนั้นมันชอบนะแต่พระเอกนั้นก็ต้องดูแลเธอก็เลยให้มาชิโร่นั้นไปแต่งตัวส่วนพระเอกนั้นก็ต้องทำความสะอาดพื้นที่มาชิโร่นั้นทำเปื้อนหลังจากนั้นมาชิโร่นั้นแต่งตัวเสร็จก็ได้เดินมาหาพระเอกแหละครับแล้วก็ได้พูดกับพระเอกแหละครับว่าโซราตาเนี่ยน่าสนใจดีนะเสร็จแล้วก็ได้ทำให้พระเอกนั้นเขินหน้าแดงเลยนะแล้วพระเอกนั้นก็ได้วิ่งจูงมือมาชิโร่นั้นไปโรงเรียนและ EP 1 ก็ได้จบลงนะครับตัดมาใน EP 2 นะครับพระเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาประชุมกับทุกคนละครับเกี่ยวกับเรื่องมาชิโร่เพื่อที่จะหาคนนั้นดูแลเธอก็เพราะว่าขนาดถุงเท้าและทำผมจัดผมยังต้องทำให้เลยแล้วไปโรงเรียนก็ยังหลงทางอีกจนกว่าจะไปถึงโรงเรียนเนี่ยก็รอไปคาบ2แล้วแต่อาจารย์ก็ได้พูดออกมาแล้วครับว่ามาชิโร่นั้นต้องการคนดูแลเป็นแบบพิเศษมาชิโร่นั้นที่กำลังนั่งฟังอยู่ก็ได้กินขนมไปด้วยล่ะครับจึงทำให้ขนมนั้นเปื้อนเสื้อพระเอกเราเนี่ยก็ได้เข้ามาปัดให้ล่ะครับแล้วรุ่นพี่มิทากะก็ได้เข้ามาบอกแล้วครับว่าพระเอกนั้นเหมาะสมกับการดูแลมาชิโร่ที่สุดแล้วเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยก็ได้ทำการตกลงกันนะครับว่าพระเอกนั้นต้องเป็นคนดูแลมาชิโร่หลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันละครับแต่มาชิโร่นั้นที่นั่งอยู่ก็ได้บอกพระเอกครับว่าโซราตะเนี่ยเรามาสนิทกันไว้เถอะพระเอกเราเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยก็หน้าเขินหน้าแดงเลยนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดไปในตอนที่พระเอกนั้นกำลังทำกับข้าวล่ะครับรุ่นพี่มิสกิก็ได้เข้ามาหาพระเอกละครับแล้วทั้งสองก็ได้คุยสักแป๊บละครับแต่ไม่ทันไรเนี่ยก็ได้มีเสียงของมาชิโร่นั้นเรียกพระเอกละครับมาชิโร่ที่เดินมาเนี่ยก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับนอกจากเสื้อแล้วมาชิโร่ก็ได้พูดแล้วครับว่าโซราตะชอบแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยไม่ใช่หรอเสร็จแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้พามาชิโร่ไปแต่งตัวนะครับ หลังจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ได้เดินไปโรงเรียนด้วยกันนะแต่ระหว่างทางทั้งสองเนี่ยก็ได้แวะเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่ดีๆมาชิโร่เนี่ยก็ได้หยิบของในร้านเนี่ยขึ้นมากินโดยไม่ได้จ่ายตังค์เลยพระเอกเราเนี่ยก็ถึงกับงงแดกเลยนะครับคือพี่แกแม่งอินดี้เกินแต่ก็ได้เจอกับนานามินะครับที่ทำงานอยู่ที่นั่นนานามิก็ได้ช่วยจ่ายตังค์ให้ล่ะครับก็เพราะว่าพระเอกนั้นบ่มีตังค์เสร็จแล้วทั้งสามเนี่ยก็ได้เดินไปที่โรงเรียนด้วยกันล่ะครับแต่ตอนที่เดินอยู่นั้นนานามิก็ได้หันไปมองที่มาชิโร่นะพระเอกเราเนี่ยก็ได้หันไปมองด้วยนะแต่มาชิโร่นั้นเธอนั้นเนี่ยก็ได้หันไปมองด้านหลังเหมือนกันพระเอกเราก็ได้บอกแหละครับว่าเขามองเธอกันแหละคือพี่แกแม่งใสเกินพระเอกก็เลยแนะนำมาชิโร่ให้กับนานามิฟังนะครับว่ามาชิโร่นั้นเพิ่งย้ายมาแล้วก็อยู่ในซากุระโซด้วยนานามิก็ได้ถามกับพระเอกเลยครับว่าดูท่าทางทั้งสองเนี่ยสนิทกันน่าดูเลยนะมาชิโร่ก็ได้ตอบกลับไปแล้วครับว่าก็โซตะเนี่ยเป็นผู้ชายคนแรกของฉันนี่นาหลังจากที่นานามิเนี่ยได้ยินนะครับก็ได้คิดไปไกลแล้วครับจึงทำให้นานามินั้นวิ่งไปเลยซึ่งมาชิโร่ก็ได้พูดต่อครับว่าก็เพราะว่าตอนที่เธอนั้นอยู่อังกฤษไม่มีเพื่อนผู้ชายเลยมีแต่เพื่อนผู้หญิงแต่มาที่นี่มีเพื่อนผู้ชายเป็นครั้งแรกแล้วโซราตะได้พูดแล้วครับว่าทำไมเธอไม่พูดตั้งแต่ตอนนั้นตัดมาที่โรงเรียนนะครับเพื่อนพระเอกเนี่ยก็ได้เดินมาหาพระเอกแล้วครับแล้วก็ได้คุยไปคุยมานะมาชิโร่ก็ได้เดินเข้ามาที่ห้องอะนะเพื่อที่จะมาหาพระเอกในห้องก็ได้ตกใจกันใหญ่เลยนะครับว่าพระเอกนั้นมีสาวงั้นเลยซึ่งก็ได้ทำนานามิเนี่ยได้ตกใจเพิ่มไปนะครับมาชิโร่ก็ได้บอกพระเอกครับว่าตอนเย็นเธอนั้นจะกลับบ้านคนเดียวแล้วก็ได้ตัดมาตอนเย็นนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้เห็นนะว่ามาชิโร่นั้นได้เดินกลับบ้านกับผู้หญิงคนหนึ่งหลังจากนั้นมาชิโร่ก็ได้เดินกลับบ้านแล้วครับซึ่งระหว่างทางมาชิโร่กับผู้หญิงคนนั้นก็ได้คุยไปเรื่อยเปื่อยนะเสร็จแล้วมาชิโร่เนี่ยก็ได้แวะเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วได้เจอกับนานามินะครับมาชิโร่ก็ได้บอกครับว่าเพราะในตอนนั้นเธออยู่อังกฤษนะเธอไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยโซราตะจึงเป็นเพื่อนผู้ชายคนแรกที่เขารู้จักเสร็จแล้วนานามิก็ได้เข้าใจแล้วครับว่าเธอนั้นเข้าใจผิดก็รู้สึกเลยนะว่านานามิเนี่ยก็จะมีใจให้พระเอกเหมือนกันนะถึงพระเอกอะแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ซากุระโซนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้กำลังนั่งเล่นอยู่ที่ห้องอยู่นะมาชิโร่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอกครับแล้วก็ได้บอกพระเอกครับว่าไปที่ห้องเขาหน่อยเสร็จแล้วก็ได้ไปถึงที่ห้องของมาชิโร่นะครับมาชิโร่ก็ได้บอกพระเอกครับว่าช่วยถอดเสื้อให้ดูหน่อยเพราะว่าเธอนั้นปีที่แล้วเนี่ยได้ลงแข่งขันวาดรูปการ์ตูนมือใหม่แต่เธอนั้นไม่ผ่านบก.ที่เดินกลับพร้อมกับมาชิโร่ก็เลยแนะนำให้ลองใส่การแสดงแบบอารมณ์อย่างละเอียดหรือวาดภาพแสดงให้ดูแบบเร่าร้อนดูหลังจากนั้นพระเอกมันก็ได้เขินนะครับก็เพราะว่าพระเอกนั้นไม่กล้าถอดแต่พอไปได้ไม่นานเนี่ยพระเอกก็ได้ถอดให้ละครับเสร็จแล้วมาชิโร่เนี่ยก็ได้กดพระเอกลงไปที่บนเตียงนะครับเอาแล้วช่วงนี้เอากันแน่นอนหยอกๆมาชิโร่ก็ได้ถามกับพระเอกครับว่าพระเอกนั้นเคยมีอะไรกับคนอื่นไหมพระเอกเนี่ยก็ตอบโนกลับไปแล้วครับแต่มาชิโร่ก็ได้ถามอีกครับว่าแล้วทำไมร่างกายถึงดูดีฟิตจังพระเอกเราเนี่ยก็ได้บอกครับว่าเธอเอาส่วนไหนมาคิดเนี่ยแล้วพระเอกก็ได้บอกอีกครับว่าแต่ก่อนนะเขาเล่นฟุตบอลจึงเลยทำให้ร่างกายเขานั้นแข็งแรงแต่ตอนนี้เลิกเล่นไปแล้วมาชิโร่ก็ได้ถามกับพระเอกครับว่าทำไมถึงเลิกเล่นพระเอกเนี่ยก็ได้บอกครับว่ารู้สึกว่ามันถึงขีดจำกัดแล้วสิเลยไม่มีเป้าหมายอะไรเลยก็เลย ถึงทำให้เลิกเล่น เสร็จแล้วมาชิโร่ก็ได้บอกพอกับพระเอกแหละครับ แล้วมาชิโร่เนี่ยก็ได้ไปนั่งวาดการ์ตูนต่อละครับ แล้วรู้สึกว่ามาชิโร่นั้นก็ได้อยากจะลงแข่งขันการวาดรูปการ์ตูนมือสมัครเล่นอีกครั้งนะ แล้วได้ตัดมาในตอนเช้านะครับพระเอกเนี่ยที่กำลังจะไปทิ้งขยะนะก็ได้เจอกับนานามิเข้านะครับจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นได้คุยกันแล้วนะครับ แล้วนานามิก็ได้ถามถึงมาชิโร่นะครับพระเอกเนี่ยก็ได้พูดอะไรหลายอย่างของมาชิโร่เลยนะทำให้นานามินั้นหน้าบูดไปสักพักเลยแหละครับ แต่แล้วไม่ทันไรเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้ชมนานามินะครับว่านานามินี่เก่งเนอะตื่นแต่เช้ามาทำงานและแถมยังทำอะไรได้หลายอย่างด้วย หลังจากที่นานามินั้นได้ยินล่ะครับ นานามิก็ได้เขินนะ แล้วก็ได้เดินที่จะไปโรงเรียนนะ แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ยืนคิดล่ะครับว่าแล้วความฝันของเขาน่ะจะเป็นอะไร มาชิโร่กับนานามิต่างค้นหากันเจอแล้ว แล้วก็ตั้งใจที่จะทำมัน แต่พระเอกนั้นยังไม่รู้อะไรเลย เสร็จแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เดินกลับไปที่หอพักนะครับ แล้วก็ได้ไปเห็นเข้ากับหนังสือบนโต๊ะนะ พระเอกเนี่ยก็ได้ชมไปแหละครับว่าวาดสวยมากเลย เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงของมาชิโร่แล้วครับว่าขอบคุณนะ พระเอกก็ได้งงนะครับว่าทำไมมาชิโร่นั้นต้องพูดว่าขอบคุณ แล้วรุ่นพี่มิทากะที่เดินผ่านมาครับก็ได้บอกพระเอกครับว่าให้พระเอกนั้นลองไปเปิดดูที่หน้าปกหนังสือดูดี พระเอกเราที่เปิดไปนะครับก็ได้เห็นนะครับว่ามันเป็นชื่อของมาชิโร่ก็ได้ตกใจแหละครับว่ามาชิโร่เป็นคนวาดงั้นหรือ เสร็จแล้วพระเอกเราเนี่ยก็ได้รีบไป search หาเลยครับ แล้วก็ได้ค้นพบแล้วครับว่าชิระมาชิโร่นั้นเป็นคนวาดรูปแล้วก็ได้รางวัลอย่างเยอะเลยแหละ จึงทำให้พระเอกนั้นงงแดกไปเลยนะ แล้ว EP 2 ก็ได้จบลง